สายหวานห้ามพลาดคลิปนี้ เปิดวาร์ปร้านของหวานที่ Marketplace เทพรักษ์ขนมครกโตเกียวเต้าหู้ทอดลูกชิ้นก็มีหมดเลยค่ะหูร้านไหนมีป้ายคนละครึ่งก็ตรงเข้าไปเลยค่ะทุกคน ใช้ง่ายจ่ายสะดวกสุดๆนี่เต้าหู้ทอดโฮมเมดกรอบนอกนุ่มในราดน้ำจิ้มไปแบบนี้เลยค่ะฉ่ำๆไปเลยอร่อยมาก ร้านเยอะไปหมดเลือกไม่ถูกเลยค่ะ จุ่มนี่ละกันไจแอนลูกชิ้นระเบิดร้านนี้เดินผ่านแล้วว้าวมากต้องแวะหน่อยลูกชิ้นภูเขาไฟแม่ประนามเขามีให้เลือกเพียบเลยนะน้ำจิ้มคือเด็ดหวานเผ็ดอร่อยมาก Dick and Jones เราสั่ง chilli fries น่า eat สุดๆใครชอบมันญี่ปุ่นต้องไม่พลาดร้านนี้ Eat Me เลือกชิ้นที่ชอบชั่งน้ำหนักหอมหวานอิ่มจุกๆเลยค่ะ สายชานมอย่างเราต้องไม่พลาดกงสีทีบาร์จัดไปค่ะชานมหนึ่งแก้ว กินชานมแบบคนละครึ่งคุ้มสุดๆไปเลย ไปต่อกันที่ร้านพราวมะพร้าวหอมนี่ค่ะได้แล้วจัดไปเลย น้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่นมากและนี่ลูกชิ้นปิ้งเนื้อปิ้งจากบีฟแลนด์เนื้อปิ้งนี่เขากินเล่นกันด้วยนะ แต่เราจัดไปแล้วค่ะสามไม้จุกๆล้างปากกันที่ร้านโตโตเกียวจัดไปเลยค่ะสามไส้ไปเลยกรอบอร่อยชอบมาก หูที่นี่อะโวคาโดปั่นก็มีนะ ร้านนี้คอนเซ็ปต์น่ารักเลยล่ะ แม่ปลูกลูกขายฮิตมากอะทุกคน ต่อคิวกันเยอะสุดๆอะโวคาโดเขาสดจริงๆอะต้องลอง ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีขนมครกมีไส้ให้เลือกเพียบเลยล่ะ ชอบมาก หรือจะเป็นขนมบ้านคุณย่ากะหรี่ปั๊บไส้ต่างๆ ไส้ไก่ย้องหมูย้องมีเพียบเลยค่ะ เติมความสดชื่นกันอีกนิดก่อนกลับบ้านด้วย Punpro ผลไม้ปั่นหวานหอมอร่อยชื่นใจมาก จะกลับอยู่แล้วก็ดันหันไปเห็นโนบิชา ก็ต้องจัดกันซะหน่อย สายหวานรีบเลย Marketplace เทพรักษ์ CentralFood ยังมีร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสอีกเพียบเลยนะ เอามาอิ่มอร่อยสุดคุ้มกันได้ถึง 31 ธันวานี้เลย รีบเลย